สวัสดีครับทุกคน มาอัปเดตเทรนด์ปี 2025 ปีนี้วิดีโอแนวนอนจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่อพี่มาร์คและ YouTube จับมือกัน ในการที่จะเอาชนะ TikTok เพราะเขาจะไม่ยอมแน่นอน เพราะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโอมาก่อน TikTok ซึ่งเขามาก่อนเขาได้เปรียบตรงที่จำนวนวิดีโอที่มากกว่า เขาก็เลยจับมือกันที่จะนำอินฟลูเอนเซอร์กลับมายังแพลตฟอร์มของเขาทั้ง YouTube และ Facebook ผนึกกำลังกันนะครับทุกคน มันแน่ มันแน่ ปี 2025 นี้ การแข่งขันการตลาดทางโซเชียลมีเดียและคลิปวิดีโอจะเข้มข้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนรับมือและคิดคอนเทนต์ตัวเอง อย่าให้ไปซ้ำกับใคร เพราะถ้าเราเป็นเอกลักษณ์ของเรา ยังไงก็ปังครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคน เรากินระยะยาว วันนี้อาจจะไม่สำเร็จ แต่วันหน้าเราอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ ถึงเราจะเป็นเต่า แต่เราไม่ยอมเป็นเต่าล้านปี เต่าที่มีความพยายาม ยังไงก็ถึงเส้นชัยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนตั้ง target ตั้งเป้าหมายที่แน่วแน่ ถึงวันนี้เหรียญจะไม่วิ่ง แต่ถ้าเราไม่หยุดนิ่ง ยังไงก็ปังนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครีเอเตอร์มือใหม่ครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามน้อย ไม่เป็นไรนะครับ ปีนี้พี่มาร์คไม่สนใจเรื่องคนติดตามแล้ว สนใจที่คุณขยันหรือไม่ ถ้าหากคุณขยัน ยังไงคุณก็มี ถ้าคุณขยัน ยังไงคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าล้มเลิกความคิด จงคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ปัจจุบันจงอยู่กับมัน ฝากไว้นะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆในเฟซของชิวๆและคนติดตามทุกๆคน